จากกระแสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนมากมาย โดยเฉพาะกับรถบัสขนส่งผู้โดยสาร จนทำให้เกิดข้อกังวลใจขึ้นเป็นวงกว้างในสังคม วันนี้เราได้เดินทางมาที่กฟผ.แม่เมาะ เพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่มีการขนส่งผู้โดยสารและพนักงานจำนวนมากในแต่ละวัน มาดูกันครับกับความพร้อมของรถบัสขนส่งผู้โดยสารของกฟผ.แม่เมาะว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
วันนี้เราจะมาแนะนำ อุปกรณ์ เมื่อ รถบัสเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็ผู้โดยสารภายในไม่สามารถ ออกจากรถโดยสารได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเป็นจุดๆไปครับ ครับ อันนี้ เป็นวาล์วประตูฉุกเฉินนะครับที่ใช้สำหรับเปิดยามฉุกเฉินเมื่อ รถ ไม่สามารถทำการเปิดประตูจากภายในได้นะครับ เราก็ใช้วาล์วฉุกเฉินนี่ ช่วยให้ประตูทั้งด้านหน้าและด้านหลังเปิดออกนะครับ นำผู้โดยสารออกมาวิธีใช้วาล์วฉุกเฉินนะครับเมื่อไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะครับ เราก็เปิดวาล์วนะครับ เรา บิดวาล์ว ตามเข็มนาฬิกานะครับ ลมลมที่ประตูก็จะ ถูกตัดไปครับเราสามารถเปิดประตูผลักผลักเปิดประตูได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ ในรถของเราก็จะมีอุปกรณ์ ช่วยในการดับเพลิงเป็นถังดับเพลิง ที่ติดตั้งอยู่ในตัวรถ อยู่สองจุดนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับผม เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ประตูเปิดไม่ได้ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า ค้อน ทุบกระจกนะครับเพื่อนำ ทำให้กระจก เสียหายแล้วเราสามารถออกจากตัวรถได้ เมื่อเกิดเหตุแล้วก็จะมี ด้านหน้าและ ด้านหลังนะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สี่จุดเลยนะครับ ใช้ค้อนทุบกระจกออกไปแล้วเรายังจะเราจะมีประตูฉุกเฉิน ที่สามารถ ใช้งานได้สะดวกนะครับมันจะมี สลักของไอ้สวิตช์ล็อกอยู่ด้านบนสุดนะครับให้เราทำการกดลงไปก่อนก็จะมี กระเดื่องสำหรับการเปิดประตูฉุกเฉินครับ เมื่อเห็นกระเดื่องแล้วเราก็สามารถ ดึงสลักแล้วก็ดันออกไปได้เลยครับแล้วก็สามารถออกจากประตูฉุกเฉิน
ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุและรถตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาทางออกก็คือช่องใต้หลังคาครับ เปิดแล้วก็ ปลดล็อกแล้วก็ดันออกไปแล้วก็จะสามารถออกจากตัวรถได้ทันทีครับผม
และนี่คือความตั้งใจจริงในการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน ที่กฟผ.แม่เมาะได้ลงมือทำเพื่อป้องกันและเป็นมาตรการด้านความปลอดภัยในการขนส่งผู้โดยสารและพนักงานทุกคน การเอาใจใส่และเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์นั้นทำให้เราสามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยในชีวิตในยามที่อาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นบนท้องถนนนั่นเองครับ